สวัสดีค่ะ ทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ซีรีส์ความรู้ในรายการ การรู้สารสนเทศด้านสุขภาพเพื่อป้องกันโรคเรื้อรังของผู้ทำงานวัยปลายอีกครั้ง หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าวัยทำงานตอนปลายคือวัยของคนที่มีอายุเท่าไหร่ ในคลิปนี้ก็เลยขอมาอธิบายให้ทราบเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ ที่มาจากข้อมูลฐานข้อมูลของกรมอนามัย ได้มีการแบ่งช่วงวัยทำงานของประชากรในประเทศไทยออกเป็นช่วงวัยได้แก่ วัยทำงานตอนต้น คือประชากรที่มีอายุระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า ปี วัยทำงานตอนกลาง คือประชากรที่มีอายุระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบสี่ ปี ส่วนประชากรวัยทำงานตอนปลาย คือประชากรที่มีอายุระหว่าง สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีที่ต้องเตรียมพร้อมเพื่อการมีสุขภาพที่ดีหลังเกษียณอายุ ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับโรคเบาหวาน หนึ่งในโรคที่พบบ่อยในคนวัยทำงาน โรคนี้คืออะไร และเกิดขึ้นได้อย่างไร รวมถึงประเภทของโรคและอาการสัญญาณเตือนต่างๆ เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับโรคเบาหวาน หนึ่งในโรคที่พบบ่อยในคนวัยทำงาน โรคนี้คืออะไร และเกิดขึ้นได้อย่างไร รวมถึงประเภทของโรคและอาการสัญญาณเตือนต่างๆ เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันค่ะโรคเบาหวานเป็นภาวะที่ระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ เนื่องจากร่างกายไม่สามารถใช้ฮอร์โมนอินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพ อินซูลินเป็นฮอร์โมนที่ผลิตโดยตับอ่อน ซึ่งมีหน้าที่ช่วยให้เซลล์ในร่างกายนำกลูโคสจากเลือดไปใช้เป็นพลังงาน เมื่อร่างกายไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เพียงพอหรือไม่สามารถใช้อินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลูโคสจะสะสมในเลือดและทำให้เกิดระดับน้ำตาลในเลือดสูง ซึ่งเป็นที่มาของโรคเบาหวานค่ะ โรคเบาหวานแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง โรคเบาหวานชนิดที่หนึ่ง Type หนึ่ง Diabetes mellitus ที่หนึ่ง ดี เอ็ม เกิดจากเซลล์ตับอ่อนถูกทำลายจากภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ขาดอินซูลิน มักพบในเด็ก สอง โรคเบาหวานชนิดที่สอง Type สอง Diabetes mellitus ที่หนึ่ง ดี เอ็ม เป็นชนิดที่พบบ่อยที่สุด ร้อยละเก้าสิบห้า ของผู้ป่วยเบาหวานทั้งหมด เกิดจากภาวะดื้อต่ออินซูลิน มักพบในผู้ใหญ่ที่มีน้ำหนักเกินหรืออ้วนร่วมด้วย สาม โรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ Gestational Diabetes Mellitus จี ดี เอ็ม เป็นโรคเบาหวานที่เกิดขึ้นขณะตั้งครรภ์ มักเกิดเมื่อไตรมาส สองถึงสาม ของการตั้งครรภ์ สี่ โรคเบาหวานที่มีสาเหตุจำเพาะ specific types of diabetes due to other causes มีได้หลายสาเหตุ เช่น โรคทางพันธุกรรม โรคของตับอ่อน โรคทางต่อมไร้ท่อยาบางชนิด เป็นต้น อาการของโรคเบาหวานอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล แต่อาการทั่วไปที่ควรระวังได้แก่ หนึ่ง โรคแทรกซ้อนแบบเฉียบพลัน เกิดจากน้ำตาลในเลือดสูงมาก ทำให้เลือดหนืด มีอาการทางสมองได้หลายรูปแบบ เช่น ไม่รู้สติเบลอ มีอาการเหมือนเป็นอัมพาต หรือเป็นอัมพาต ในโรคเบาหวานแบบที่หนึ่งจะมีอาการกระหายน้ำ หายใจเร็วลึก ปัสสาวะบ่อย อาเจียนมาก ต้องรีบส่งแพทย์ สอง โรคแทรกซ้อนแบบเฉียบพลันอีกแบบได้แก่ ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำมีอาการหิว มือสั่นเวียนศีรษะ เหงื่อออกมาก ความรู้สึกนึกคิดเปลี่ยน หมดสติชัก เป็นภาวะที่ต้องระวังในคนที่กำลังรักษาโรคเบาหวานอยู่ การรักษาคือต้องได้รับน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดโดยเร็ว ถ้าผู้ป่วยมีอาการให้กินน้ำหวาน ถ้าพบนอนหมดสติต้องรีบนำส่งแพทย์โดยเร็ว สาม โรคแทรกซ้อนเรื้อรัง ได้แก่ โรคของหัวใจและหลอดเลือด ทำให้เป็นโรคของหลอดเลือดสมอง เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต มีหัวใจขาดเลือด มีอาการเจ็บหน้าอก หัวใจวาย เป็นโรคไตวาย และมีความดันโลหิตสูง สี่ โรคแทรกซ้อนทางตา ทำให้จอประสาทตาเสีย มีอาการตามัว ถึงตาบอด ห้า โรคแผลที่เท้า เกิดจากเป็นโรคของระบบประสาทส่วนปลายจากเบาหวาน ทำให้ความรู้สึกที่ปลายมือปลายเท้าเสียไป เวลามีแผลที่เท้าจะไม่รู้สึก และแผลหายไม่ดี เนื่องจากเลือดไปเลี้ยงที่ส่วนเท้าไม่ดี ทำให้แผลหายช้า และอาจลุกลามถึงต้องตัดขา นี่คือภาพรวมเกี่ยวกับโรคเบาหวาน ทั้งสาเหตุประเภท และอาการสัญญาณเตือนต่างๆ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคนี้นะคะ ในคลิปถัดไป เราจะมาพูดถึงพฤติกรรมเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวานของคนวัยทำงานกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ